เรารู้สึกวุ่นวายมากนะฮะ
ไม่เห็นแล้วนะ
รถแล้ววุ่นมายังกระดกกระเดียดแท้
ไม่เห็นเหรอนั่นน่ะ
ที่ไปเก็บเนี่ยไปหากินหยังคะ
เรารู้สึกวุ่นวายมากนะฮะ
เราจะไปไหนกันคะคุณน้ำเต้า
เราจะไปหา
เราจะขึ้นมุกดาหารค่ะ
ภารกิจเกี่ยวหญ้านะฮะภารกิจเกี่ยวหญ้า
มาละ
ภารกิจเกี่ยวหญ้ากับพี่กบนะฮะ ดูนะฮะก่อนนะฮะพี่กบนะฮะ มาเจอหญ้าเพราะว่าพี่กบเลี้ยงวัวนะฮะสองตัวเราจะเปิดคอกวัวงามของพี่กบให้ดูนะ นั่งยองๆลงดีๆมันจะปวดหลัง
ไม่เอาอย่างนี้แหละ
นั่งยองๆลงดีๆมันจะปวดหลัง นี่
สูงอะไรแต่คน
โอ
นี่เดี๋ยว้ผู้บ่าว
ลูกค้าเยอะมากเลยนะ
เอ้ากูพูดเปิดมาได้
น้องรัตนานะรัตนาวดีนะฮะ
นี่เดี๋ยวอุ้ยน้องน่ารักเด้อ
น้องรัตนาวดีนะครับโอ้
เอ้าก็เปิดมาได้
น้องรัตนาวดีนะฮะ
คายไงนี่
โอ้ทักทายรัตนาวดีใช่ไหม
ก็ยุ่งอยู่
ยุงเขาก็ไปคายไม่เห็นหรอ
บอมันต้อง
เขายุ่งเขาจะไปสนใจอะไรอ่ะ
หลอดเห็นบ้าน่ะ อีนี่
เรารู้สึกวุ่นวายมากนะฮะ
ไม่เห็นแล้วนะ
รถแล้ววุ่นมายังกระดกกระเดียดแท้
ไม่เห็นเหรอนั่นน่ะ
ที่ไปเก็บเนี่ยไปหากินหยังคะ
เรารู้สึกวุ่นวายมากนะฮะ
เราจะไปไหนกันคะคุณน้ำเต้า
เราจะไปหา
เราจะขึ้นมุกดาหารค่ะ
ภารกิจเกี่ยวหญ้านะฮะภารกิจเกี่ยวหญ้ากับคุณกบนะฮะ
น่ารักอยู่ด้วยนั่น
เดี๋ยวเราจะมากินอาหารเที่ยงนี่นะ
เราจะมาที่นี่อยู่นะ ไปเราไปก่อนเนาะ
ไป งามนะ ภารกิจเกี่ยวหญ้ากับพี่กบนะฮะ ดูนะฮะ เกี่ยวหญ้านะฮะ ดูนะฮะ โอ้ยมันจะไม่บาดมือแล้วหนู ตามติดชีวิตพี่กบนะฮะกับเกี่ยวหญ้ากับพี่นัตตี้นะฮะ
เราจะเข้าไปยังไง
ดูนะฮะ ก็มุดไง
ไม่อันนี้ทำเล่นๆก่อน
นะฮะอ๋ออันนี
เดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์มาเกี่ยวเอง
้วอร์มก่อนนะฮะวอร์มก่อนนะฮะพี่กบนะฮะ มาเจอหญ้าเพราะว่าพี่กบเลี้ยงวัวนะฮะสองตัวเราจะเปิดคอกวัวงามของพี่กบให้ดูนะฮะ
ขึ้นหนังกระสุน
เพื่อนครับวันนี้นะฮะ <laughs>
ฉันมาลงรถฉันเมื่อย
นั่งยองๆลงดีๆมันจะปวดหลัง
ไม่เอาอย่างนี้แหละ กูก็ว่ามัน
<laughs> เกี่ยวหญ้านะ
เร็วๆ
เธอต้องนั่งยองๆลงดีๆฉันก็อยากช่วยอยู่
ไม่
นั่งยองๆลงดีๆมันจะปวดหลัง
โอ้
นี่
หนูตีดีๆลูก ขับอะไรไวขนาดนี้บ้า
นั่งยองๆลงดีๆ
จับก็จับ
<laughs> นั่นแหละ
เกี่ยวยาก
จับยังไงล่ะ
นั่นแหละ
กูจะจับไอ้เบิ้งอีก
ทำไหม
เอาพี่นัตตี้สาธิตดูดิ
โอ้ ยอดแปดได้กับ
คนว่ายากน้ำข้นมีเงินง่วงงามเนาะพี่น้อง
เลิศเนาะ
จะเป็นยากน้ำข้นมีง่วงงามเนาะ โอ้ดูเลยดูเป็นตัวอย่างนะฮะ
เออทำไมเขาทำได้
เลือกเอาให้มันสวยๆนะ ดูฮะดูกบเป็นตัวอย่างนะฮะ
ฉันจะต้องแปลงนี้ โอ้ยปลื้มที่สุด
นี่ไหมทั้งนั้นเลยนะ นี่
วัวฉันจะต้องอ้วนเพราะแปลงนี้
เออนั่นแหละ
เออนี่เก่งเถอะวะ
ไม่ใช่พันห่วงก็ต้องจ่ายตังค์พันเด้อ
บ่ห่วงบ่ห่วง เห็นว่าแพงนี่ก็บ่ได้เลี้ยงงัว
นี่งามนี่นั่งนี่ นี่นั่งนี่นี่ข้างหลังนี่นั่ง
คล่องแคล่ว
นี่
เออฉันยังไงถ้าฉันอย่าว่าฉันเลย
เออนี่
เรื่องของฉันแล้วกันเนาะ
เออเอาที่สบายใจ
มันก็ลองไปทางจะเกี่ยวอย่างนั้นมือเธอจับไปทางโน้นข้างล่างสิคะ
แล้วก็ยืนให้กำลังใจกับพี่ยูรินะฮะ ยืนให้กำลังใจกบนะฮะ
ขอให้มันดี
พี่ ตะนายเนาะ เงินไหลนะฮะ
ยืดนะ
คืออยู่
เออช่างมันเถอะขอให้มันได้ เนาะ ลูกฉันได้มีอาหารกินไง
พูดมาพูดผมไม่พูด
<laughs> ย่างไปเลยย่างไปเลย
อะไรทางไหนเดี๋ยวเราจะไปเถอะ
เมื่อยเด้พี่น้อง เอา ทำตัวเป็นประโยชน์ จากถุงซอยเพิ่น
เอาทำไมเราไม่ดับเครื่องวะ
ไม่
อย่ามันหลดฉันตัว
ไปเราไปวัดก่อนขากลับแล้วค่อยมา